เสียงเร็วเสียงเร็วเพิ่น นอนลงแก้วลง โอ้ยสั่งได้ปังก๋วยเตี๋ยวน้องสาวไผวะโอ้ย โอ้ยสั่งได้ปังก๋วยเตี๋ยว เอา สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดียามเย็นวันที่ 17นะครับผม นี่วันนี้ดู ว่าน้องดาวได้กินอะไรนะครับ ได้กินใบไผ่นะครับตอนนี้น้องดาวไปเดินเล่นก็ตัดไว้รอน้องดาวนะครับนี่ หนึ่งกองส่วนแม่แป้งจันเจ้าหนึ่งกองที่3กองที่4แล้ว นะครับก็จะพักแล้วนะครับ คือเหตุการณ์คือแม่แป้งอุ้ย เหมือนแม่แป้งอ่ะเกือบท้องเสียไม่ถึงกับท้องเสียนะครับอยู่ดีๆก็อือเป็นน้ำเฉยนะครับเมื่อตอนกลางวัน น่าจะเป็นสาเหตุจากหญ้าอ่อนนะครับหญ้าอ่อนช่วงงานเกิดพี่เดือนที่เราทำบุฟเฟ่ต์นะเพราะว่าช้างบ้านนี้นานๆทีจะกินหญ้าอ่อนนะครับแล้วก็จะไม่ได้กินจำนวนเยอะเหมือนแต่ก่อน พอได้กลับมากินจำนวนเยอะก็มีโอกาสที่จะดันเป็นแก๊สหรืออาจจะท้องเสียได้นะครับ เราก็เลยทำการตัดต้นไผ่มาให้น้องๆกินเอา เพื่อสร้างไฟเบอร์ให้น้องๆนั่นเองนะครับเหมือนคนเลยนะครับ จะได้อึเป็นก้อนเร็วๆนะครับตอนนี้ก็ปกติแล้วนะครับแม่แป้ง เหมือนจะแบบออกอาการให้เห็นเฉยๆนะครับตอนนี้แม่แป้งก็งดอ้อยนะครับงดอ้อยงดหญ้าอ่อนนะครับตอนนี้ <laughs> ให้เป็นจันเจ้ากินแทนแล้วตอนนี้จันเจ้าหายแล้วไงดูนอนขัดได้เห็นพี่ปื้มถืออย่างมานี่ พี่ปื้มถืออย่างมาว่าหือเดี๋ยวพี่ปื้มมาป้อนเดี๋ยวไปดูพี่เดือน พี่เดือนนี่จะได้ต้นไผ่ต้นหนึ่งเลยนะครับผมตัดล้มไม่เลยเดี๋ยวไปดูกัน พี่เดือนกินแบบเป็นต้นเลยนะคนอื่นเลาะเอาของพี่เดือนเป็นต้นเลย <laughs> นี่นะครับ ได้กินกันครบทุกเชือกไม่ต้องห่วงนะครับแม่แม่สีครับนี่ต้นไผ่กอนั้นหายไปแล้วครับ นี่ เลาะอยากหลายตัดเบิดต้นเลยครับแม่แม่พี่ให้พี่เดือนดึงเอาเองผม ตัดเสร็จแล้วบอกให้พี่เดือนมาดึงเอานะครับ เอ้ยแสบนัวแสบนัว นะครับ เดี๋ยวจะมาตัดเคลียร์ให้มันต่ำอีกเพราะว่าพ่อเรือนบอกว่าน่าจะโละไผ่ข้าง คอไผ่ข้างกำแพงออกหมดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคด้วยแล้วก็ มันล้ำไปเขตบ้านอื่นด้วยนะครับถ้าเราจะปลูกเราต้องปลูกในเขตหลักตัวเองอะไรประมาณนี้น่าจะได้โละไม่โละก็จะทำให้มันต่ำแบบนี้นะครับจะได้ตัดง่ายๆนี่นะครับเหมือนต้นนี้ก็โละออกจะหมดแล้วนะครับนี่ โละออกหมดแล้วนะครับ พ่อเรือนปลูกขนุนแทนแล้วนะครับ พี่เดือนกินโชว์อร่อยไหมเดือน โอ้แสบหลายเพิ่งครับ ชิวๆนะพี่เดือนเนี่ยได้ต้นหนึ่งคนเดียวเลย น้ำใจเพื่อนเหรอครับ ไป ทำให้แป้งใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเอาต้นไม้ให้กินอีกอันนี้ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ลุงดำกับพ่อเรือนตัดมานะครับ เมื่อวานนะครับนี่ เสบียงเราก็เหลือหลายอย่างนะครับ แต่วันนี้เน้นเป็นกอไผ่ให้นะครับช่วงยามเย็น <laughs> เพราะว่าแม่แป้งอยู่ดีๆก็ เขาเรียกอะไรสถานการณ์เตือนมา ดีนะครับไหวตัวทันนะครับ <laughs> เครียดแล้วตอนนี้จันเจ้าเบิ่ง แม่แป้งก็ดึงกอไผ่หนีจากลูกอีกเอามาเจ้ามาเฮา ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วหมุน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 เนาะ หมุนหมุนหมุนแล้วหมุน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 โอ้ยเครียดเครียดดูดูดูอย่ายกล้อหลังเหมือนพี่ดาวพอ เอาหมุนเร็วเอาหมุนเร็ว เอาหมุนหมุนหมุนแล้ว เอาหมุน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 แล้ว เอาหมุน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 จำได้ป่ะนี่ เออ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 เอาหมุนหมุนหมุนแล้ว จำไม่ได้จำไม่ได้โกรธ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 เออเออ อาจารย์เสียงสวยๆสวยๆ จ้าสวยเลยจ้าสวย จ้าดีๆย่อสวยๆว้าวจ้าสวยๆย่อดีๆจ้าสวยๆไม่เอาจ้าสวย เอา คือตาเหลือก กินแล้วตาเหลือกเลยตาเหลือกสองสี ตาเหลือกสองสี แม่แป้งขอวันนี้ก็น่าจะไม่ได้ให้กินนะครับเพราะว่างดของหวานไปก่อนเลยแม่แป้งนะครับเน้นเป็นหญ้ากับต้นไม้กับไม้ไผ่อย่างเดียวนะครับตอนนี้ เอา จ้าเสียง เสียงเร็วเสียง เสียงเร็วเสียงเร็วเฮ้ย นอนลงแก้วลง โอ้ยสั่งไหนปังก๋วยเตี๋ยวน้องสาวไผ่วะโอ้ย โอ้ยสั่งไหนปังก๋วยเตี๋ยว เอา เอา เอาหนึ่งสองสามเอานอนลงแคบลง แคบ โมแมนโมแมนเอาโมหันเพื่อได้อยู่ โอ้ยมันหนาส้มเลย เอาเร็วนอนลงแคบลง แคบไปดิ แคบแบบนายยากเอ้ยมึง ถึงนอนถึงขัดเอานอนดีๆนอนลงดีๆ ถึงนอนถึงขัดถึงนอนถึงขัดอี พวกแหละเอ้ยนอนสวัสดีจ้าพร้อมเป็นไงล่ะ อันนี้คือทำแบบการเมืองนะครับเขาเรียกทำแบบการเมืองทำพอได้กินนะครับ <laughs> ทำแบบว่า ทำส่งๆนะครับเพราะว่าได้กินนะครับไม่ได้ตั้งใจทำนะ <laughs> ไหนแม่ซีบอกว่าอยากเห็นเจ้าเต้นเดี๋ยวรอชมนะครับรอชมเดี๋ยวเป็นวันหลังเด้อ นะหาคนตั้งกล้องให้ก่อนนะครับไม่มีคนถือกล้องโอ้โหนอนนอนเออเอาพี่ปื้มหยอกแนว เอ้า ให้พี่ปื้มทับแนว นั่งบนคอจันเจ้านะครับ ดูครับดูดูโอ้จุ๊จุ๊จุ๊ เสียง เสียง เออ ยอดสุดยอดเก่งเก่งเก่งนะครับเก่งรู้จักอ้อนกินนะจันเจ้านะครับเหมือนพี่ดาวเลยแต่นี้จะอ้อนแบบนักเลงหน่อยถ้าไม่ให้เนี่ยฟึดฟัดเลยนะครับจันเจ้า ดูนอนกินน่ารักไหม <laughs> น่ารักไหมครับแม่ครับโอ้ยพี่เดือนไหม ขออภัยไม่แป้งกับเบิดแล้วเดี๋ยวไม่เอาต้นไม้มาโยนให้ ลุก เสียง นี่ ก๊อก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 เลยปะเห็นไหมก๊อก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 ดิก๊อกก๊อก โอ้ยังไม่ได้ท่านี้พ่อเลินยังไม่สอน <laughs> ไปรอพ่อเลินสอนก่อน นี่แบบนี้แบบนี้เห็นไหมเหมือนพี่เดือนทำอ่ะ พี่เดือนทำได้นะเนี่ยแบบเนี้ยควัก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 เงี้ย เร็ว ช่วยโกรธแล้วเริ่มโกรธแล้วนี่เอ้ยเจ๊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 เอ้ยนอนขัดนอนขัดมันกล้วยพ่อเบิร์ดนี่มาย่อมเลย กล้วยพ่อเบิร์ดมาย่อมเลยนี่จอจอ เอานอนลงให้ปื้มกอดหน่อยเร็วนอนลงให้ปื้มทับหน่อยเร็วนอนดีๆเลย นอนดีๆนอนดีๆอยู่มึงทานอนนี่อย่างนั้นนอนนะสันนอนดีๆเอาไม่ยอมนอนไม่ยอมนอน ไม่เอานอนลงแคบลง ไม่เอา นอนลง นอนลงเร็ว ไม่เอานอนลงนอนลงแคบลง เฮ้ย เฮ้ยเครียดเครียดเครียด ว่าให้ก็เครียดอีก อ่ะรามเอาให้สองลูกอ่ะอย่าบอกพ่อเลินเด้อ กล้วยไม่เป็นไรนะไม่หนักเท่าอ้อยนะถ้าอ้อยไง ถ้ารู้สึกว่าจะท้องเสียแล้วให้กินอ้อยเนี่ยโอ้โหบันเทิงเลยนะครับแม่ๆ เอา ถ้าสุดท้ายโชว์อะไรพี่ปื้มจะให้หมดเลยเอาเราจะโชว์อะไรพี่ปื้มเอาหนึ่งสองสามเอาโชว์อะไรเอา โชว์อะไรโอ้จ้าแบบสวยๆเสียงจ้าสวยๆปวดแล้วพ่อได้ฮอตวีหนึ่งนี่ถ้าจ้างามขึ้นเนี่ยจ้าสวยๆ ปวดแล้วจ้าย่อเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับ